วันนี้เราจะมารีดผ้านะครับ ขั้นตอนแรกเตรียมเตารีดร้อนแรงสุดนะครับ แล้วก็ผ้าไหมที่เราจะรีด การรีดของผมนะครับ จะไล่ตั้งแต่ตรงกลาง ออกด้านข้างนะครับ เนี่ยเพื่อจะทำให้ผ้าเราเรียบเนียนเสมอกันครับ พอเรารีดได้ระดับแล้ว ต่อไปโต๊ะเรามันสั้นเนาะ เราก็ม้วนผ้า เพื่อไม่ให้ผ้าส่วนนี้เรายับนะครับ เพราะเรารีดเสร็จแล้ว แล้วก็ดึงขึ้น แล้วก็รีดเหมือนเดิมไล่จากตรงกลาง ออกริมผ้านะครับ เพื่อทำให้ผ้าเราเสมอกัน เสร็จแล้วเราก็ม้วนเหมือนเดิมครับ จะดึงขึ้น ไล่จากตรงกลาง ออกริมผ้านะครับ จะทำให้ผ้าเราเรียบเนียนเสมอกัน ใครชอบเทคนิคนี้ลองไปทำตามกันได้นะครับ